สมเด็จฮุนเซนประกาศกร้าวหากไทยไม่ยอมเปิดด่านภายในวันนี้ พรุ่งนี้กัมพูชาจะปิดชายแดนและแบนสินค้าจากไทยทั้งหมด ไทยแลนด์แกเป็นคนเริ่มก่อนเองนะ I จะขยี้ you ให้แหลก วันนี้นะคะ 16 มิถุนายน สื่อต่างประเทศรายงานว่าสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา ประกาศกร้าวกลางสภาเลยนะคะว่า ถ้าหากไทยไม่เปิดด่านชายแดนภายในวันนี้ กัมพูชาจะใช้มาตรการตอบโต้ขั้นสุดด้วยการปิดชายแดนทั้งหมด พร้อมแบนสินค้าจากไทยในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 17 มิถุนายน ฮุนเซนนะคะกล่าวว่าตามกำหนดเดิมแล้วเนี่ยกัมพูชาจะปิดพรมแดนทั้งหมดกับประเทศไทยในวันนี้ แต่รัฐบาลนะคะได้ตัดสินใจเลื่อนการดำเนินการออกไปก่อนอุ๊ยอันนี้เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ขอเติมไปแล้วกันในวันนี้ ก็หลังจากได้หารือทางโทรศัพท์ระหว่าง ฮุนเซนนะคะแล้วก็ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาแล้วก็นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกของไทยแล้วฮุนเซนนะคะบอกว่าหากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปประเทศไทยยังไม่เปิดจุดผ่านแดนทุกแห่งอย่างสมบูรณ์เราจะเริ่มมาตรการห้ามนำเข้าผักผลไม้ของไทยผ่านทุกด่านชายแดนของเราอันนี้ฮุนเซนเป็นคนกล่าวขณะเดียวกันนะคะฮุนเซนก็ยืนยันว่ากัมพูชาเนี่ยพร้อมยกเลิกมาตรการจำกัดการเข้าออกพรมแดนที่ดำเนินการอยู่ถ้าเกิดไทยนะคะกลับมาเปิดด่านตามเวลาปกติเช่นเดิมก็คือ 6 โมงถึง 4 ทุ่มพร้อมส่งสารถึงประชาชนและผู้ประกอบการชาวกัมพูชานะคะว่าอย่าฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าอุปโภคบริโภคภายในประเทศหากมาตรการแบนสินค้าไทยมีผลบังคับใช้จริงๆฮุนเซนนะคะกล่าวปิดท้ายด้วยนะคะว่ากองทัพไทยเป็นฝ่ายจำกัดการเข้าออกพรมแดนแต่พอกัมพูชาทำแบบเดียวกันบ้างกลับจะมาขอเจรจาเพื่อรักษาหน้าอย่างนั้นเหรอ เราจะไม่เอาชื่อเสียงของเราไปเสี่ยงกับความผิดพลาดของคนอื่นหรอกและคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัดสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ